ในกุศลจิตเนี่ย กุศลมูลสาม ไอ้ตัวกุศลมูลสามไอ้ตัวเจตนากรรมในนั้นน่ะ เจตนากรรมที่เป็นไปกับความไม่โลภความไม่โกรธและเป็นไปกับปัญญาที่เป็นกุศลมูลเนี่ย มันมาจากอะไรมาจากอวิชชาไหม ที่กุศลที่เกิดขึ้นมันมาจากอวิชชาคือความไม่รู้ เมื่อมันมาจากอวิชชาเป็นเหตุแล้วเนี่ย ตัวกุศลมูลสามก็เกิดสิเจตนากรรมก็เกิดขึ้นเจตนาในในกุศลด้วยนะ ถ้ามีอกุศลถ้ามีตัวโมหะ ปกปิดแล้วเนี่ยเจตนากรรมนั้นเป็นสังขารจริง พอสังขารเกิดขึ้นคือเจตนากรรมที่ในมหากุศลจิตตุบาทดวงที่หนึ่งวิญญาณคือกุศลจิตตุบาทดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้น พอวิญญาณกุศลจิตตุบาทดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้วนามคือเวทนาเจตสิกสัญญาเจตสังขารเจตสิกเนี่ย ที่ในมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้น ใช่ไหมเมื่อนามคือ เจตสิกขันธ์สามในกุศลจิตบาทดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้วอายตนะคือฉัฏฐายตนะมนายตนะก็คือมหากุศลจิตเนี่ย ดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อฉัฏฐายตนะมนายตนะคือมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้วเนี่ยผัสสะ คือผัสสะ เจตสิกที่ในมหากุศลดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อผัสสะคือผัสสะเจตสิกที่ใน มหากุศลจิตดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้ว เวทนาคือเวทนาเจตสิกที่ในมหากุศลดวงจิตดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้น เพราะเวทนาคือเวทนาเจตสิกที่ในมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้ว ปัสสาทะ คือศรัทธาคือศรัทธาเจตสิกที่ในมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้น เมื่อปัสสาทะคือศรัทธาที่ในมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้ว อธิโมกข์ อธิโมกข์คือการตัดสินในการที่จะ ตั้งมั่นในการตัดสินอย่างแน่วแน่ในการที่จะทำทานศีลและภาวนาในมหากุศลจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้น อธิโมกข์มาแทนตัวอะไรเนี่ย อุปาทาน เมื่อ อธิโมกข์เนี่ยคือในมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้วก็เจตนาเป็นกรรมภวะในมหากุศลจิตดวงที่หนึ่งก็เกิดขึ้น เมื่อเจตนาที่ในมหากุศลจิตดวงหนึ่งเป็นเหตุแล้ว ชาติ คืออุปาทขณะของมหากุศลจิตตุบาทดวงที่หนึ่งเกิดขึ้น เมื่อชาติคืออุปาทขณะในมหากุศลจิตตุบาทดวงที่หนึ่งเป็นเหตุแล้ว นามชราคือทิฏฐิขณะนามมรณะคือภังคขณะของมหากุศลจิตตุบาทดวงที่หนึ่งเกิดขึ้น การเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงมีได้ด้วยประการอย่างนี้ นี่เป็นอะไรเนี่ยสายเกิด สายเกิด สายเกิดของมหากุศลที่เป็นอภิสังขารมารไปเหอะเนี่ยไปในไหนไปในวัฏฏะ ไปในวัฏฏะ คุณไม่ดับเนี่ย คุณไม่ดับ ถ้าจะดับจริงๆกุศลมูลสามคืออโลภะอโทสะอโมหะเนี่ย มันต้องดับ ใช่ไหมต้องเป็นไปเพื่อการดับ อวิชชาแล้วก็ดับไอ้ตัวกุศลมูลสามด้วยถ้าอวิชชาดับเนี่ยกุศลมูลสามต้องดับเจตนาต้องดับ วิญญาณก็ดับ นามรูปนามรูปดับอายตนะดับผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะดับถ้าเป็นไปเพื่อการดับอย่างนี้ ที่ตทังคประหารวิคัมพนประหารสมุจเฉทประหารปฏิปัสสิและก็นิสรณประหารเป็นไปเพื่อความดับจริงๆของกุศลเนี่ยถ้าน้อมไปในลักษณะแบบนี้ ถึงจะเรียกว่าเป็น ปฏิจจสมุปบาทในกุศลที่เป็นสายดับ ใช่ไหมล่ะ ที่เป็นสายดับ เออเราเห็นสายเกิดและสายดับในกุศลอย่างนี้จริงไหมถ้าเห็นอย่างนี้จริงๆเชื่อแล้ว และพวกเราเนี่ยมาปั่นหมุนจนเห็นความจริงของชีวิตอย่างนี้จริงๆอ่ะมันถึงจะเป็นทานศีลภาวนาที่เป็นไปสู่พระนิพพานจริงๆถ้ายังไม่เข้าใจกระบวนการแห่งความเกิดดับหรือการที่มันแม้แต่กุศลเนี่ย แม้แต่กุศลที่เกิดขึ้นมันก็เป็นไปสู่สังสารวัฏเนี่ย ไม่เป็นไปเพื่อการดับถ้าอย่างนี้ก็ยังเรียกว่า เราก็ยังไม่พ้นจากถูกมารมันเคี้ยวกินหรือไม่สามารถทำมารให้ตาบอดได้มารก็เห็นเราอยู่ใช่ไหม มารก็ยังเห็นพวกเราอยู่นี่เป็นต้น